โอเค จบไปนะครับ ปรับอารมณ์กันดีกว่า มา ทีนี้เรื่อง Global Lab ผมจะบอก spoil ก่อนเลยว่าน่าตื่นเต้นนะครับ มีประเด็นที่น่าตื่นเต้นอยู่ 2 ประเด็น 2 หรือ 3 อ่ะ 2 หรือ 3 แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเปิดโพยแป๊บ Global Lab ในวันที่ 29 สิงหาคมมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ อย่างแรกไอเทมใหม่เข้ามาก็คือ Rapid Flare Rapid Flare คืออะไรครับ มันคือ Flare เร็ว เอางี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่เคย PVP แล้วกันนะ Flare ถ้าแปลความหมายก็คือปืนจุดพลุที่เขาใช้ส่งสัญญาณ ปกติไอเทม Flare ในเกม Black Desert เนี่ยใช้ทำอะไรล่ะ มันใช้เอาไว้เปิดชื่อของคนที่ใส่ชุดพราง คือคนที่ใส่ชุดพรางเนี่ยปกติเวลาเขาสู้อ่ะมันจะไม่มีชื่อขึ้น ทีนี้พอไม่มีชื่อขึ้นในการต่อสู้อ่ะแปลว่าคู่ต่อสู้จะต้องมองหาตัวคุณ เท่านั้นไม่สามารถมองชื่อได้ก็แปลว่าชุดพรางเนี่ยมันทำให้เกิดความได้เปรียบในการ PVP พอสมควรนะครับ ทีนี้ตอนแรกก็มี flare ธรรมดาเนาะซึ่งมันใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะเขาก็เลยเพิ่ม flare เร็วเข้ามา flare เร็วทำอะไรได้ อย่างแรกก็คือใช้เร็วกว่า flare ธรรมดา อันนี้ก็แน่นอนตามชื่อมันนะครับ อย่าง 2 ก็คือในเซิร์ฟ Global Lab เนี่ยเขาจะส่ง flare เร็วมาให้กับผู้เล่น 50 อันสำหรับเอาไป test กันเนาะถ้าใครสนใจนะครับอยากไปลองสามารถไปลองได้ใน Global Lab เนี่ยจะมีแจกชุดพรางด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถกดรับในตัว B นะครับรับ flare เร็วมาเนี่ยแล้วลองไป test กับเพื่อนที่ใส่ชุดพรางลองได้นะครับ ทีนี้มาที่คอมเมนต์ GM นะครับคอมเมนต์ GM GM บอกว่าอะไรบ้างล่ะ อย่างแรกนะครับก็คือ2 week ที่แล้วปรับชุดพรางด้วยการให้ขึ้นบนหัวว่านักผจญภัยที่ไม่ทราบชื่อจำกันได้ไหม <laughs> ขึ้นว่า unknown adventurer นะครับ ทีนี้มันก็เลยมี feedback เข้ามาครับว่า เฮ้ย เอาออกไปได้ไหมอ่ะไม่ต้องมีเลยอ่ะแบบว่าจะเอามาทำไม มันคือการ nerf ชุดพรางเนาะบางคนก็แบบจะ nerf ทำไมประมาณนั้น หรือว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้ก็ดีเออ nerf แม่งเลย <laughs> คือก็มีเสียงหลายฝั่งนั่นแหละพูดง่ายๆเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับจากการ nerf ชุดพรางเนี่ยมาเป็น buff ไอเทม flare แทน ของเดิมก็คือมันใช้ช้านะครับ flare ปกติเนี่ยมันใช้ช้า สถานการณ์จริงมันก็เลยใช้งานไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยเพิ่ม flare เร็วเข้ามาน่าจะช่วยได้ flare เร็วก็คือมันจะใช้เร็วขึ้นนั่นเอง น่าจะกลบข้อด้อยของ flare แบบช้าได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนเข้าเซิร์ฟจริง เขาบอกว่าอาจจะเปลี่ยนเพิ่ม คืออย่าเพิ่งไปวางใจนะว่าเขาจะปรับแค่นี้ เขาอาจจะปรับกลับก็ได้นะครับ อาจจะทำให้ชุดพรางกลับมาเหมือนเดิมก็ได้ เราไม่รู้นะ เรารอดูแล้วกัน ทีนี้ flare ที่มีอยู่เดิมเนี่ยเขาจะปรับให้กดแล้วใช้เลย ไม่มี movement แล้วนะครับ อันนี้สำหรับตอนที่เข้าใจว่าสำหรับตอนที่เข้าเซิร์ฟจริงละมั้ง Developer เนี่ยกำลังคิดว่าอาจจะเพิ่มแปลนการ craft flare เวอร์ชันพิเศษเข้ามาด้วยครับ มันมีทั้ง flare เร็วที่เราพูดไปใช่ปะแล้วเขาบอกว่าอาจจะเพิ่มแปลนการ craft flare เวอร์ชันพิเศษเข้ามาด้วย ทีนี้ flare เวอร์ชันพิเศษคืออะไร คือ flare เวอร์ชันพิเศษเขาอธิบายว่ามันจะเป็นแบบ flare ขั้นสูง อาจจะมีระยะเวลานานขึ้นนะครับ หรือว่าขอบเขตการใช้งานเนี่ยไกลกว่าเดิม หรือว่าบางทีอาจจะเป็น flare ที่ติดตั้งอยู่กับพื้นนะครับ มีเวลาจำกัดเป็น AOE อยู่ระยะเวลาหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าใครใส่ชุดพรางแล้ววิ่งเข้ามาในโซนที่ flare ตั้งอยู่เนี่ยจะโดนเอฟเฟกของ flare ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไง ย้ำว่าเขายังไม่รู้ว่าจะทำยังไง รอให้มันเข้ามาก่อน ลงมาต่อ Beauty Album อันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ Beauty Album คือกด F4 นะ ก็ปรับการเรียงปุ่มใหม่เฉยๆ แต่ว่าใน Global Lab มันจะใช้ฟังก์ชันพวกนี้ไม่ได้นะ รอเข้าเซิร์ฟจริงทีเดียวนะครับ ต่อ Atoraxxion Dungeon อย่างแรกก็คือเขาบอกว่าถ้าทำ quest หลัก Atoraxxion จบแล้วเนี่ยจะเข้าได้ผ่านโซมาเคียเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหมายความว่ายังไง <laughs> เขาไม่ได้อธิบายเพิ่มนะครับ เนี่ยคือเขาเขียนว่า it has been improved to allow entry to Atoraxxion through Magia NPC แค่บอกว่าเข้าได้แค่นั้นเองแต่ไม่รู้ไม่บอกว่าหมายถึงยังไงนะครับ ทีนี้ลงมาตรงข้างล่างนะครับ ถ้าทำ quest Sage Awake อยู่เนี่ยช่องทางเข้าตรงประตูทาริเบมันจะไม่เปิด มันจะปิด ถ้ามันปิดไว้เนี่ยคุณจะต้องทำ quest Sage Awake ให้จบก่อน โอเคปะทีนี้เรื่องต่อมาก็คือเวลาคุยกับ NPC นะครับจะมีให้กดสนทนาแล้วให้มัน mark จุดได้ว่าตัวที่จะพาเราออกไปขั้นต่อไปอยู่ตรงไหน ก็จะได้ไม่หลงทาง ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ต่อมาเรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ เรื่อง node war แล้วก็ war ปราสาท อย่างแรกนะครับ ปรับ node war tier 1ในโซนบาเลนอสจะเป็น tier 1แบบง่าย ส่วนเซเรนเดียเนี่ยจะเป็น tier 1แบบกลาง แล้วแบบยากเนี่ยจะโดนเอาออกไปอันนี้คืออย่างแรกนะ ทีนี้มาตารางที่ 2 node ในโซนบาเลนอสเนี่ยจากเดิมมันจะมีทั้งแบบยากแบบง่าย เอ้ยแบบกลางใช่ป่ะ ตอนนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นแบบง่ายทั้งหมดนะครับ ตารางนี้ก็คือเซเรนเดีย เซเรนเดียจากง่ายกับยากจะถูกปรับเป็นระดับกลางทั้งหมด อันนี้จะเป็นเรื่องภาษีนะครับ เป็นการปรับภาษีสำหรับ war node tier 1โดยเฉพาะเพิ่มจากเดิมนะครับ แบบง่ายเนี่ยจะกลายเป็น 9.6%ของเดิมนี่ 4%นะ ส่วนกับแบบกลางเนี่ยจะเป็น 14.4%เนี่ยตามนี้นะครับ ก็ปรับเพิ่มอยู่ 2 อันด้วยกัน ส่วน tier 1แบบยากอันนี้เอาออกไปแล้วเนาะ ส่วนต่อมาก็คือการปรับ limit แม่นยำ hit rate แล้วก็ต้านทานสำหรับ node war tier 1ถ้าเป็น tier 1แบบง่ายเนี่ย limit แม่นยำมันจะโดนจำกัดไว้ 652 นะครับ hit rate ห้ามเกิน 15%แล้วก็ต้านทานห้ามเกิน 20%ถ้าเป็นแบบกลางก็จะเพิ่มมาหน่อย จากแม่นยำก็จะเป็น 671 แล้วก็ hit rate 15%เท่าเดิมนะครับ ส่วนต้านทานเนี่ยจะห้ามเกิน 30%ถามว่าค่าพวกนี้เอามาจากไหนนะครับ เขาบอกว่ามันเทียบเท่ากับทูบาร่าระดับตรีกับจัตวาเนาะ นี่นะมันจะมีรายละเอียดบอกด้วยเวลาเราไปกดดูใน Game เนาะ ลงมาต่อนะครับ อันนี้เป็นส่วน limit ของเมเดียกับบาเลนเซียนะครับ ของเมเดียจะต่ำกว่านะ ของเมเดียจะเป็นแม่นยำห้ามเกิน 708 แล้วก็ hit rate เนี่ยจะจำกัด 20%นะครับ เท่ากับบาเลนเซีย ส่วนบาเลนเซียเนี่ยจะจำกัดแม่นยำอยู่ที่ 718 จบ คอมเมนต์ GM แปลกันนิดนึง มีประเด็นอะไรบ้าง เขาบอกว่าตอนนี้เพิ่ม limit ต้านทานเข้ามาเป็น 20 หรือ 30%นะครับ ดูก่อนนะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะปรับเพิ่มนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่า feedback จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เขาก็ทยอยปรับไปเรื่อยๆ ต่อมาก็คือเขาบอกว่ากำลังคิดว่าจะ limit เลือดด้วยนะครับ จะไม่ได้ limit เป็นตัวเลขว่าห้าม HP เกินเท่าไหร่ จะจำกัดเป็นทำนองว่าแบบ HP ที่ได้จาก buff หรือว่า Elixir ห้ามเกินเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยเขาก็ปิดท้ายบอกว่าจะปรับอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้ของไม่ต่างกันมากเวลา war เนาะ feedback กันไปได้นะครับสำหรับใครที่ war เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยลงมาต่อ อันนี้เขาปรับหน้าตาของรั้วกับสิ่งกีดขวางเวอร์ชันเน่าให้มันต่างจากเวอร์ชันปกตินะครับ อันนี้จะได้มองออกเนาะรูปซ้ายนี่ก็คือเป็นรั้วนะครับ ถ้าแบบซ้ายก็คือแบบดี ถ้าแบบขวาก็คือแบบเน่าเนาะถ้าเป็นทางขวานี่ก็คือสิ่งกีดขวางแบบดีกับแบบเน่าประมาณนั้น อะไรอีกเขาบอกว่ามีการปรับเพิ่มความถึกประตูปราสาทของคาเปออนเมเดียแล้วก็บาเลนเซียครับ3ที่ด้วยกัน คือประตูนอกเนี่ยจะเพิ่มความถึกมา 130% ประตูในเพิ่ม 165% มันจะตีประตูปราสาทยากขึ้น ตรงนี้เขาบอกว่าปรับไอคอนเวลาแพ้ชนะเป็นอิสระตอน war เสร็จนะครับ แล้วก็ปรับไอคอนทองแท่งที่จะได้เป็นรางวัลด้วย อันนี้ไม่ได้มีผลต่อการได้รับจริงนะ ก็แค่ปรับไอคอนเฉยๆ ส่วน fix the issue นี่เขาบอกว่าแก้ปัญหาข้อกำหนดบางอย่างไม่มีผลเวลา war node หลาย node พร้อมกันอาจจะเป็นบั๊กนะครับ ทีนี้คอมเมนต์ตรงนี้เห็นปะยาวมาก แต่ผมจะบอกเลยว่าคอมเมนต์ตรงนี้เป็นหนึ่งในประเด็นหลักที่เราจะพูดกันนะครับใน Global Lab เดี๋ยวมีอะไรบ้างเราก็มาดูกัน ทีนี้อย่างแรกเลยนะครับ dev เขาคอมเมนต์ว่าเห็นมีหลายกิลด์เตรียมกันว่าจะให้ปราสาทไหนเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาแบ่งของกันทีหลังได้ แต่ว่าคือ Black Desert มันเป็นเกมสงคราม บางคนก็มองว่าจริงๆเนี่ยการทำแบบนี้ได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของสงคราม แต่เสียงส่วนใหญ่ที่ dev ได้ยินมาก็คืออยากจะได้สงครามปราสาทแบบมันๆแบบสู้กันมันๆไม่ใช่เตรียมกันมาพอเตรียมกันมาแล้วแบบมันก็แบ่งรางวัลกันทีหลังมันไม่ได้สู้เนาะเขาก็เลยบอกว่าเข้าใจว่าที่มันเกิดการเตรียมกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่ารางวัลการเป็นอิสระมันค่อนข้างเยอะ คือรางวัลชนะมันได้เยอะสุด แล้วก็รางวัลแพ้ได้ต่ำมาก ส่วนรางวัลเป็นอิสระเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงอ่ะ อีกนิดเดียวก็จะเท่าคนชนะแล้วรางวัลเป็นอิสระนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าพอเตรียมก็เลยไม่หนุกแล้วก็ไม่อยากเล่นแล้ว Developer เขาก็ขอโทษนะครับ วิธีแก้ตอนนี้อย่างแรกเลยคือจะขอหยุดระบบให้รางวัลของการทำให้เป็นอิสระก่อน จนกว่า war ปราสาทจะจบพูดง่ายๆว่าหลังจากนี้ถ้า patch นี้เข้าเซิร์ฟจริงแล้วเนี่ยการทำให้เป็นอิสระจากปราสาทอะไรพวกนี้มันจะไม่ได้ของรางวัลแล้วนะครับคือจะได้เฉพาะชนะกับแพ้ อันนี้ที่ผมเข้าใจนะอาจจะเข้าใจผิดนะครับขออภัย หลังจากนั้นน่าจะเพิ่มระบบจัดอันดับขึ้นมา แล้วก็จะมีกฎแยกย่อยนะครับจะจัดอันดับกิลด์โดยให้รางวัลตาม tier ที่กิลด์นั้นอยู่ เพื่อเป็นตัวดึงดูดให้เกิดการเมือง อันนี้เขาใช้คำว่า politics ก็คือการแบบการเล่นการเมืองอะนะ แล้วก็เกิดการต่อสู้กันใน war ปราสาทมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีมาตรการป้องกันการใช้บั๊กหรือว่าหาทางเอาเปรียบผู้เล่นอื่น เพื่อเอาประโยชน์เข้าตัวเองด้วย โอเคมาย่อหน้าต่อมานะครับ เรื่องต่อมาคือการ hand over hand over อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะสื่อในทำนองว่าแบบเปลี่ยนกันครองปราสาทโดยไม่ต้องสู้นะครับ เฮ้ยนายจะอยากครองปราสาทนี้ใช่ไหมอ่ะเราให้เลย แล้วเราก็แลกกันเราไปปราสาทนู้นต่ออะไรอย่างเงี้ยนี้ผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะ โดยไม่ต้องสู้นะครับ อะไรแบบนี้คือมันกลายเป็นว่า Black Desert กลายเป็น gameplay แบบ co-op ไปแล้ว <laughs> ซึ่งในอดีตเนี่ย dev เคยพยายามจะลดพันธมิตรกิลด์ทั้งหลายลงนะครับ แล้วก็ให้กิลด์เดียวๆเนี่ยเข้าร่วมสงครามปราสาทได้ด้วย เพื่อว่ามันจะได้ดูเดือดได้สู้กันจริง ๆ แต่ว่าผลที่ได้มันไม่ค่อย work ครับ คือเขาลองคิดหลาย ๆ วิธีแล้วเนี่ยแต่ว่าสรุปก็คือถ้าทำแบบนั้นจริง น่าจะยิ่งมีปัญหาหนักกว่าเดิมตามมาทีหลังเนาะเรื่องที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เรารู้นะ มีหลายเหตุผลเลยที่คนมาแลกปราสาทกันครองแบบนี้ <laughs> แต่เขาคิดว่าที่มีผลมากสุดน่าจะเพราะ Fixed Power Structure แปลไทยก็คือโครงสร้างอำนาจที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เขาก็เลยอยากจะทำให้มันเกิดยุคแห่งการเป็นคู่แข่งกันขึ้นมา โดยการเพิ่มระบบนโยบายเพื่อให้ใช้เล่นเกมการเมือง ระบบนโยบายคืออะไร <laughs> เราก็มาที่ย่อหน้าต่อมาครับกิลที่ควบคุมพื้นที่โซนไหนอยู่เนี่ยจะสามารถตั้งนโยบายสำหรับโซนนั้นได้ด้วยแต้มนโยบายหรือเงินภาษีนโยบายพวกนี้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์ทั้งกับคนที่ครองปราสาทอยู่หรืออาจจะมีประโยชน์กับกิลอื่นๆด้วยแต่ถ้านโยบายไปขัดใครเข้าเนี่ยก็อาจจะเกิดความเห็นต่างขึ้นใช่ไหมพันธมิตรเดิมๆหรือว่ากิลอริก็อาจจะแบบเปลี่ยนอริของอริเป็นมิตรพูดอย่างนี้แล้วงงนะศัตรูของศัตรูเป็นเพื่อนอะพูดง่ายนอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่ากิลที่ครอง node อยู่ในโซนนั้นจะมีสิทธิ์ในการโหวตครับซึ่งสิทธิ์นี้จะขึ้นกับ tier ของ node ที่ครองอยู่คือพูดง่ายว่ายิ่ง tier สูงเนี่ยจะมีเสียงดังกว่าว่างั้นเถอะระบบนี้มันจะคล้ายๆกับยุโรปกลางนะครับเขาบอกใช้ในการโหวตเลือกราชาจากกลุ่มพันธมิตรระบบนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้กิลต่างๆอยากครอง node tier สูงๆกันมากขึ้นเพราะว่าเรายิ่งครอง node tier สูงมันจะยิ่งมีสิทธิ์โหวตเยอะเนาะพอมีสิทธิ์โหวตเยอะเราก็โหวตให้กับนโยบายที่มีประโยชน์กับเราในอนาคต dev เนี่ยจะลองคุยกันภายในแล้วก็อาจจะเพิ่มสิทธิ์โหวตสำหรับกิลที่ไม่ได้ครอง node ใดๆเลยด้วยส่วนของการโหวตเขาก็พูดเจาะจงเพิ่มว่าการโหวตเนี่ยจะมีให้โหวตสัปดาห์ละครั้งแล้วก็ค่าชื่อเสียงจะสะสมตามการโหวตนะครับค่าชื่อเสียงจะมีผลต่อรางวัลที่กิลที่ครองปราสาทจะได้รับ dev ก็หวังว่าระบบนี้เนี่ยจะทำให้กิลที่ครองปราสาทอยู่คอยคิดเรื่องแบบเอ้ยค่าชื่อเสียงฉันเยอะพอไหมเนี่ยด้วยการคอยคุยแล้วก็เล่นเกมการเมืองกับกิลที่ครอง node ทั้งหลายเนาะเพื่อให้กิลตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดเพราะอย่าลืมว่าคือค่าชื่อเสียงเนี่ยมันจะเยอะได้มันมาจากผลการโหวตใช่ไหมครับซึ่งผลการโหวตจะเยอะได้ก็คือกิลที่ครอง node ต่างๆเป็นผู้โหวตทีนี้กิลครองปราสาทก็ต้องมาวิปโหวตอะไรอย่างเงี้ยให้คนโหวตเห็นไปในทางที่ตัวเองต้องการประมาณนั้นนะครับมันก็จะเกิดเกมการเมืองแบบ politics ขึ้นเหมือนในรัฐสภาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเคยดูพวกซีรีส์การเมืองน่าจะเข้าใจเนาะอ่ะจบไปเรื่องระบบนโยบายนะครับทีนี้เขาบอกต่อว่าเมื่อ war ปราสาท pre-season จบเนี่ยซีซั่นใหม่จะมาพร้อมกับระบบใหม่ที่พูดไปตอนนี้กำลังเตรียมอาวุธใหม่ที่ใช้ใน war ปราสาทเพิ่มนะครับยกตัวอย่างก็คือปืนใหญ่แบบใหม่เขาใช้คำว่า Cannon Chariot อันนี้ผมไม่แน่ใจก็เลยขอแปลว่าปืนใหญ่แบบใหม่แล้วกันนะครับปืนใหญ่ V2 <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็มี ballista ด้วยนะครับแล้วก็อื่นๆอาจจะมีมาเพิ่มเขาจะเอามาให้ดูเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใบอาวุธใหม่คร่าวๆนะครับเขาบอกว่าจะมี3อาวุธใหม่เป็นอาวุธสำหรับพังประตูแล้วก็กำแพงไม้โดยเฉพาะจำได้ใช่ไหมเขาบอกว่าประตูของปราสาทในคาเพออนเมเดียบาเลนเซียมันจะถึกขึ้นใช่ไหมแปลว่าอาวุธใหม่เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้พังประตูพวกนี้โดยเฉพาะนั่นเองทีนี้ ballista เขาบอกว่าจะเอาไว้เพื่อเคาน์เตอร์ช้างนะครับช้างเนี่ยก็จะเอาไว้เคาน์เตอร์ปืนใหญ่ V2 แล้วก็ปืนใหญ่ V2 เนี่ยจะเอาไว้เคาน์เตอร์ ballista อีกทีหนึ่งพูดง่ายก็คือมันจะวนเป็นค้อนกรรไกรกระดาษนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยการจะไป scout หาข้อมูลมันจะยิ่งสำคัญเนาะเพื่อที่กิลของเราจะได้เคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามถูกนะครับ dev ก็หวังว่านี่จะทำให้ตัวแปรแล้วก็กลยุทธ์มีมากขึ้นใน war ปราสาทก็คือคนน่าจะสนุกกันมากขึ้นนั่นแหละ feedback มาได้เรื่อยๆนะครับจะพยายามปรับแล้วนำข่าวดีมาบอกเสมอๆซึ่งบางทีข่าวดีที่ dev บอกก็อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับใครบางคน <laughs> โอเค อันนั้นเป็นเรื่องวอลประสาทมาที่หัวข้อต่อมานะครับ ก็คือการปรับ UI แล้วก็การตั้งค่า หัวข้อนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมจะไปแบบเร็วหน่อยนะ อันแรกก็คือเขาบอกว่าปรับได้แล้วว่าจะให้ปิด UI เต็มจอที่เปิดอยู่หรือเปล่า เวลาโดนมอนตีนะครับ ยกตัวอย่างก็คือหน้าต่างคุยกับ NPC หน้าต่างคุยกับภูตดำหรือว่า F3 F4 ตัว J ตัว H ตัว M ตัว K นะครับประมาณนี้ ต่อมาก็คือเรียงลำดับสมาชิกกิลด์ตามยศได้ อันนี้ก็ให้ดูง่ายขึ้นเฉยๆ ต่อมาก็คือเพิ่ม UI แสดงปุ่มที่กดอยู่ให้เป็นตัว Z กับ X เพิ่มมานะครับ เนี่ยใน UI ที่เป็น Input ว่าเรากดอะไรอยู่ มันจะเพิ่ม Z กับ X มาด้วยนะครับในแพทช์ Global Lab นี้ ต่อมาก็คือเวลาแต่งของในบ้านจะมีลูกศรชี้เพิ่มเข้ามาเป็นไกด์ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะเป็นไกด์ยังไง แล้วก็มีเลือกจะปิดเปิดความคงทนของเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรือว่าคฤหาสน์ได้นะครับ ที่รู้สึกว่าจะเคยอัพไปแล้ว แล้วทำไมมันอัพซ้ำอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อมาก็คือปรับเว้นวรรคในจดหมายจากผู้ขาให้อ่านง่ายขึ้น ไม่รู้ปรับทำไม และอันนี้หัวข้ออันนี้ก็ค่อนข้างมีผลต่อการเล่นพอสมควรนะ คือเขาจะเพิ่มฟังก์ชัน AMD Fidelity FX Super Resolution เข้ามานะครับ ไอ้ฟังก์ชันอันนี้คืออะไร <laughs> ชื่ออย่างยาวเลยนะครับ ถ้าย่อก็คือ AMD FSR ฟังก์ชันนี้จะช่วยเพิ่ม FPS แต่ว่า Quality จะเท่าเดิมได้นะพูดง่ายๆคนที่จะปรับได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ GPU ของ AMD ก็ได้นะครับ คือถ้าคุณใช้ NVIDIA อยู่อะแล้วมันเป็นรุ่นที่รองรับอะเราก็เปิด option นี้เพิ่มได้ แล้วมันก็น่าจะช่วยเพิ่ม frame rate ได้เหมือนกัน เรียกว่า AMD นี่ตีตลาดแบบ <laughs> ตีหมดจะ GPU ใครกูไม่สนกูทำให้ใช้ทั้งตลาดเลย ในอนาคตก็น่าจะเข้าเซิร์ฟจริงเนาะ ส่วนของ Other Changes นี่การเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ผมขอข้ามไปเลยนะครับ ส่วนมากเป็นแก้บั๊กแก้นู่นนี่นั่นไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็มาถึงส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่ง <laughs> หลายคนน่าจะรอตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอาชีพนะครับ การ rework แต่ละอาชีพเนาะ อย่างแรกก็คือการ rework ผมบอกก่อนว่า ตอนนี้ยังไม่เข้า Global Lab นะ แต่ว่าอันนี้เขาเขียนคอมเมนต์มาบอกรายละเอียดคร่าวๆว่าเขาจะกำหนดการเป็นยังไงบ้าง เราก็มาลองอ่านกัน อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้ทำอยู่นะครับ แล้วก็ถือเป็นความสำคัญลำดับแรกเลยของ Developer ตอนแรกเนี่ยเขาวางแผนว่าจะทำให้เสร็จทุกตัว แล้วก็ปล่อยพร้อมกัน แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแนวทางและเป็นค่อยๆทำแล้วก็เอาลง Global Lab ให้คนมา test แล้วก็ feedback ได้เลย rework แรกที่จะลง Global Lab เนี่ยจะเป็นวันที่ 2 กันยายนนะครับ มันคือพฤหัสในสัปดาห์หน้า ไม่ใช่พฤหัสที่จะถึงมันคือพฤหัสในสัปดาห์หน้า ตัวแรกที่จะโดน rework เนี่ยจะเป็น Warrior เพราะว่า Developer ตัดสินใจว่าจะทำตามลำดับจากตัวเก่าสุดแล้วก็ไล่ไปนะครับ ทั้งนี้อาจจะมีเปลี่ยนลำดับขึ้นกับสถานการณ์ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าจะเปลี่ยนกี่ตัว เท่าที่ผมได้ยินมาคือเขาบอกว่าจะเปลี่ยน 16 ตัวนะครับ คือผมไม่รู้นะว่าข้อมูลจริงเท็จแค่ไหนว่าเขาจะปรับ 16 ตัวนะครับ ก็รอดูแล้วกัน ส่วนการอัปเดต rework ลงเซิร์ฟจริงเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะเอาลงทีเดียวนะครับ หลังจาก test แล้วก็ปรับตาม feedback ใน Global Lab เสร็จแล้วมันก็จะทยอยลง Global Lab ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอเขาลง Global Lab ครบทุกอาชีพ ปรับตาม feedback อะไรเสร็จเรียบร้อย เขาจะค่อยอัปเดตลงเซิร์ฟจริงทีเดียวหลังจากนั้นเลย ถามว่าใช้เวลาต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ก็น่าจะสักกี่ week อะถ้า 16 อาชีพก็ 16 week ขั้นต่ำผมว่า อย่างเร็วก็คือ 8 week แต่ถ้า 8 week เนี่ยแปลว่าเขาต้องทำ2อาชีพภายในสัปดาห์เดียว ซึ่งผมว่าไม่น่า มันน่าจะหนักไปนะครับถ้าคิดแบบง่ายๆก็คือ week ละอาชีพก็คือ 16 สัปดาห์ 16 week ก็ประมาณ 4 เดือน16 week ก็คือ 4 เดือนเนาะเริ่มเนี่ยคือเริ่มเดือนหน้าคือเดือนกันยาถ้า 4 เดือนก็คือนับไปสิแปลว่าเข้าเซิร์ฟจริงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปลายปีช่วงปีใหม่นะครับรอดูแล้วกัน แนะนำว่าช่วงนี้ใครที่อยากไปลอง rework นะครับแนะนำว่าให้ลองโหลด Global Lab มาเตรียมไว้เลยต่อมาก็คือเขาบอกว่าการ rework จะปรับอะไรบ้างมีหลายคนกังวลนะครับ dev บอกว่าเขาจะดูทุก skill ทั้งสืบทอดทั้ง awake แล้วก็มาปรับระยะ skill ความเร็ว skill ความแม่นยำแล้วก็อื่นๆตามที่จำเป็น ไอ้นี่แหละสำคัญแล้วอื่นๆที่จำเป็นนี่มึงหมายความว่าไงวะ <laughs> ไม่รู้นะครับไม่รู้รอดูแล้วกันนะครับรอดูโอเคก็คือเดี๋ยวเขาไปปรับมาแล้วก็เอามาให้ดูนั่นแหละพูดง่ายๆบางอาชีพนะครับอาจจะมี skill ใหม่เพิ่มตามลักษณะเฉพาะตัวหรือว่า stat ของมัน อย่างเช่น Ranger เนาะที่เราได้เห็น PV ไปคร่าวๆตอนช่วงงานเลี้ยงให้เดลนะครับคือ Ranger เนี่ย Awake จะมี skill เพิ่มมาที่ผมลองนับน่าจะ 3 หรือว่า 4 skill แต่ไม่รู้ว่าของจริงตอนเอาลง Global Lab จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะยังไงก็ต้องรอดูอีกทีครับตอนนี้มันยังการเปลี่ยนแปลงยังไม่นิ่งถ้าให้เจาะจงขึ้นนะครับเขาก็ยกเคส Warrior <laughs> เขายกเคส Warrior Awake มาพูดเขาบอกว่าความเหนื่อยและความยากในการกดเพื่อ cancel skill ต่างๆในเฟรมที่เร็วเกินไปแล้วก็ต้องสลับอาวุธไปมาเนี่ยเขาจะปรับให้ skill ของ Warrior มันกินเฟรมเพิ่มขึ้น
<laughs> Yeah, boy.
เขาจะปรับให้ skill ของ Warrior กินเฟรมเพิ่มขึ้นเพื่อจะได้เหมือน cancel ไม่ได้อะหรือว่าแบบไม่ต้องมานั่งกด cancel อะเพราะว่ามันกินเฟรมเยอะมันก็จะ cancel ไม่ได้ไงแล้วก็ปรับ skill ที่เกี่ยวกับ knockdown และ down attack ใน PVE ด้วยเท่าที่ผมฟังความเห็นของคนเล่น Warrior มาก็คือเขาบอกว่า Warrior ที่เขาเล่นกันแล้วมันสนุกเพราะว่ามันต้องกด cancel skill นี่แหละมันเลยสนุกแล้วโห dev มาบอกว่าจะปรับให้มันกินเฟรมเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะ cancel skill ไม่ได้มันก็เอาแล้วความสนุกกูก็หายไปสิอะไรแบบเนี้ยมันคือในทรงนั้นนะครับก็ไม่รู้นะคือผมไม่เคยเล่น Warrior ผมต้องบอกก่อนก็รอดูแล้วกันว่ามันจะปรับมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะรอเข้า Global Lab ทีเดียวนะครับ2กันยายนอันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียด dev จะมาลงให้ตอนที่อัปเดตลง Global Lab แล้วโอเคปะลงท้ายเรื่อง rework ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นประเด็นร้อนมาก <laughs> คือเขาก็พยายามทำให้ได้ตามที่ผู้เล่นต้องการนะครับจะทำไปทีละตัวผลลัพธ์ที่ได้ในแต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามต้องการนะแต่ว่าเขาบอกว่าจะปรับปรุงอยู่เสมอแล้วก็เพื่อให้เป็นไปอย่างที่ผู้เล่นต้องการนะครับช่วย feedback มาเยอะๆได้เลย dev ขอแล้วนะมีอะไรก็ feedback ไปส่วนอ่านไม่อ่านอีกเรื่องหนึ่งอย่างน้อยในส่วนของเราเราได้พยายามแล้วโอเคนะ <laughs> ส่วนเขาจะอ่านหรือไม่อ่านอันนั้นเป็นส่วนของเขาเราไม่สามารถบังคับเขาได้นะครับต่อมาก็คือ Mystic นะครับอันนี้มีปรับเรื่องแอนิเมชันเวลากระโดดให้ตอนวิ่งเนี่ยเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ในการหยุดวิ่งให้เข้ากับท่าทางการเคลื่อนไหวแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเยอะเลยแล้วก็มาถึงเซนะครับ <laughs> ท่าทางการเคลื่อนไหว skill Shift ปรับกลับให้เป็น warp เหมือนเดิมนะครับไม่เป็นเจ้าชายกบแล้ว ยังไงไหนดูไม่เชื่อดูก่อนนี่อ่ะให้ดู ยืบ มองทันหรือเปล่า warp เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่กระโดดจับกบแล้วนะ มองทันหรือเปล่าเนี่ยไม่ วืบ warp เหมือนเดิมนะ โอเคไหม ทีนี้ผมมาลองอ่านคอมเมนต์ให้ฟังก่อนนะครับ เราได้ feedback มาเยอะมากในเรื่องนี้ ผู้เล่นบอกว่าความเท่ของเซจ Awake หายไป <laughs> ขอโทษนะครับที่ความเท่ของเซจ Awake มันหายไปจากการปรับในครั้งนี้ แล้วมีอีโมจิร้องไห้มาด้วยนะ เนี่ยคุณให้อภัยเขาเหอะเขาขอโทษแล้ว <laughs> นะปรับกลับมาให้มันเหมือนเดิมแล้วด้วยเนี่ย ทีนี้เนี่ยปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไม่พอ เขาบอกว่าน่าจะปรับอีกหน่อยก่อนจะเข้าเซิร์ฟจริง ให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมด้วย น่าจะปรับให้มันเท่ขึ้นนะครับพูดง่ายๆเศษเนี่ยมีอีก 2 บรรทัดข้างล่างนะครับ ที่ไม่ใช่คอมเมนต์ GM นะ ปรับให้กระโดดได้แม้จะไม่ได้ใส่อาวุธอยู่ก็ตาม แล้วก็แก้บั๊กที่กดวิ่งแล้ว stamina ไม่ลดเวลาคลิกซ้ายไปด้วยขณะที่วิ่งตอนที่ไม่ได้ใส่อาวุธนะครับ แค่นั้นเอง ส่วนของ Corsair นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเยอะเลย Corsair จะเป็น skill ความโกรธผู้ดำ Corsair Awake นะครับ เพิ่มมา 3 skill ด้วยกัน skill แรกคือลงคลิกขวานะครับ ใช้ 10%แล้วก็ skill 2 คือ Shift E ใช้ 25%แล้วก็ skill 3 คือไอที่แบบใช้แล้วกด spacebar ที่มันจะเป็นดึงแล้วมีหมอกขึ้นนะครับ skill ชื่อว่าเล่ลวงวารีกิน 50%นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือแก้บั๊กไอคอน stun ไม่ขึ้นใน skill Flow Whirlpool แค่แก้ให้ขึ้นไอคอนเฉยๆ เดี๋ยวผมจะลองไปเข้า Global Lab ให้ดูนะครับ โอ้ย warp เหมือนเดิมแล้วพี่น้อง โอ้ยอ๋อ มี silhouette ด้วย คุณดูดีๆนะ มันมี silhouette after image เออ มันเรียกว่า after image คล้ายๆ Ranger อะครับ ดูไหม เฮ้ย มี after image ไอ้เหี้ยเท่อยู่ แล้วก็ตอนนี้จะเป็น super armor นะ ไม่มี IF นะครับ ปรับ low ปิดเอฟเฟกจะมองเห็นไหมครับ เวลาโดด บอกได้ เฮ้ย เห็นว่ะ เห็นเห็นเห็น ปรับ low ก็ after image ขึ้นอยู่ดีนะ ยังขึ้นอยู่ครับ ยังขึ้นอยู่ ดูนะ โอ้โห
<laughs> Yeah, boy.
เท่โคตรเท่ ดูนะ โอ้โห อย่างเท่ เอาไกลๆหน่อยแล้วกัน มองไม่ค่อยเห็น เชี่ยแม่ง The Flash อะ I'm the fastest man alive <laughs> อย่างนั้นเลยอะ
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive.
โอ้โห วืบแม่งเท่จริง อันนี้คือเท่จริง เฮ้ย คุณเห็นสิ่งนี้หรือเปล่า AMD Fidelity FX Super Resolution น่ะใช้เลย คอมกูจะระเบิดวะอันนี้คือเกมค้างไปแล้วนะครับแป๊บนึง โอเคมาแล้ว อ้าว แล้วทำไมมันเด้งมา remaster ให้เลยปะคือปรับ อ๋อ ถ้าปรับ AMD FSR ขึ้นนี่มันจะกลายเป็น Remaster เท่านั้นหรือ Ultra ใช่ไหม มันจะธรรมดาไม่ได้ โอเค โอเค เข้าใจละ เฮ้ย ช่วยเยอะอยู่นะผมว่า เฮ้ย ปรับ Ultra นะ อ๋อ แต่ว่าเอา Texture High ด้วยไหม ถ้า Texture High นี่ผมว่าคอมน่าจะระเบิดอยู่ อ๋อ ลองปิดเปิด FSR ได้ ลองปิดเปิด FSR เดี๋ยวจำค่าไว้คร่าวๆ ตอนนี้วิ่งประมาณ 110 118 117 ประมาณนี้ ปิดนะ ปิด not apply ปกติมันคือ not apply เนาะ โอ้โห มึงล่วงเยอะไปเปล่า เรื่องเหลือ 60 fps คุณ โอ้โห บางช็อต เหลือ 30 ก็มีเมื่อกี้เด้ง พอปิด FSR แล้ววิ่ง 50 60 ไม่เกิน ไอ้ลองแบบ performance ด้วยแล้วกัน อันนี้เราจะลอง FSR แบบ performance นะครับ โอ้โห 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 129 130 129 130 ไอ้เชี่ยโคตรลื่น เฮ้ย แต่มันเยอะจริง โอ้โห แต่พอเปิด Ultra Quality แม่งก็เหลือแค่ 80 อยู่ดี เฮ้ย แต่ว่าถ้าเอาแบบ performance อะแม่งก็มันช่วยเยอะ เฟรมมันเพิ่มเยอะโคตรอะบ้าไปแล้ว นี่เรื่องจริงปะเนี่ยผมเอาให้ดูใหม่ not apply เนี่ย not apply มันเหลือแค่50 กว่าเองเว้ย มัน lag อะ มันไม่60ด้วยซ้ำนะ ว่าแต่พอ FSR แล้วมันใช้แบบอันนี้มันไม่ค่อยชัดภาพอะ น่าจะต้อง balance ผมว่า balance ดี balance คือกำลังดีแบบเข้าๆอยู่ โอ้แค่นี้ก็100กว่าแล้ว ทำไมมันเพิ่มมา50เฟรมเลยวะนะ แปลกเว้ย วิ่งเล่นดูก็107 110ก็หลักร้อยหมดเลยนะ ไม่ต่ำกว่านั้นเลยนะ ขอบคุณ member นะครับ ระดับเรนเจอร์อาวุโสนะครับ มีอยู่ 2 ท่านด้วยกันนะครับ คุณ Aluciz กับคุณศุภพรพงศ์สุวรรณนะครับ ขอบคุณมากที่สนับสนุน AMD เทพซ่าจริง ภาพลื่นแค่ไหนแต่ desync และเสาคามาซิลก็ยังมีอยู่ <laughs> desync เป็นที่เน็ตไง ping มันเยอะ คอมก็เป็นเตาอบยังครับ เนี่ย 66 องศาเห็นมั้ยล่ะลิซ่าซูบันไซเอออันนี้บันไซจริง แม่งโคตร work เลยโหผมเล่น remaster โคตร chill เลยถ้าแบบเนี้ย ให้ดูอุณหภูมิ CPU ด้วยแล้วกัน อุ้ย CPU temperature 65 ในภาพรวมก็คือดีมากเลยครับ ได้เฟรมมาเยอะเลยอะ